มาเรืออ๋อโจ เดี๋ยวไปหันหน้ามานั้นน่ะใส่หมวก
ขนาดคนที่บางคนเชียร์ทีมเราเคย
มาน้องเฟิร์สจับครับ
อยู่ใส่ด้วยกันนี่
อารีนาครับ
เนี่ยพี่
จับรองเท้าที่ไหนพี่อ๋อ แต่นมหรือเปล่า
PG ทีม
ถ้าส่งเมื่อไหร่บอกนะ
เพชรจับมาล่างแทนเลยครับ
เดี๋ยวหมดแล้ว ไหนมีนะครับบาลาบาลา
เป้จับแทนเนอร์สลินนะครับ พี
ไปขายนม
สับและเสีย
ชัยเย่จัดไป
น้ำพริกตะควร
จับลึกอยู่ลึกกับขาแข็ง
ก็ครับ
นี่อ่ะ
ชนะก็
โอ้ยสายเลือดสุด
โบราณ ไอ้เหี้ยโคตรแม่นเลยสัตว์
โบราณออฟเดต
เจออะไรครับเจอ
สามรายการติด
ไปไหนก็เจอแต่
ไม่ผมก็หนีไม่พ้นเหมือนกัน
ไม่ใครแข่งทีมวะ
ครับเนอร์เซอรี่ ผมไม่มีกล้องที่ไหนหรอ